สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ดำหน้าเสร็จแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับปูนะครับเนาะ ปูกัดนะครับเนาะ ปูกัดขาดอยู่ มันหากินกัดนะมันต้นอ่อนๆกำลัง ปงยอดดีมันก็มากัด โอ้ยว่ะอันนี้มันงามเนาะ คุยมาขิววัวเข้าไป นี่ก็มีปูกัดห่างๆเฮี้ยงนี่ นี่นี่นี่ บางทีนั่นก็ เหลือน้ำท่วมมันก็บางใด รูปมันก็ตายเนาะต้อง ใส่สูตรหยอดเอาครับ ปีที่มานี่ผมถี หยอดเบิ้งครับหยอดเอาปีที่มาที่หยอดเอา หยอดแต่เดือนมีนาเลยมีนาเมษาพฤษภานี่ก็เริ่มโตแล้ว ที่ท่านท่านกลัวที่ที่เฮาที่มาดำดำบ่ท่านครับน้ำท่วมมันเป็นหน้าลุม ครับผม หยอดเอา นี่มีปัญหาอยู่วังใดที่งามก็งามวังใดบ่งามก็ อยู่กับว่าเขามีปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยหยังบ่ ใส่มันก็งามเนาะเฮาก็ซื้อหรือว่ามีขี้วัวอยู่เฮาก็ หาเอาหรือว่าจะเอาเศษใบไม้ใบหญ้ามาบด ให้ละเอียดหมักไว้แล้วมาใส่ก็ได้ครับรองพื้น <coughs> ผมไม่ได้รองพื้นเลย มันเป็นหน้าโน่นนี่ผมดำทิมไว้ที่เดียวครับเพราะมันเป็นไม้ยราบนะปีแรกนี่ผมก็ ปีที่มาผมมีท่าไม่ดีกว่านี้ครับผม อืม กล้ากอขอหกเตียก็เหลือเยอะ กล้าให้บอกเขาจะเอามาเอาอยู่ครับเขาจะเอากันแล้ววัดละได้แถวนี้ อืม ครับผม จึงได้ก็ได้อยู่แล้วละเขา พันเขาหอมหน้าค่าดิโอ้สุดยอดอยู่ ดำนี่ที่ได้เกี่ยวเร็วๆนะคิดว่านี่ กับนวดสี่เดือน อืมครับผม ขอบคุณนะครับเนาะที่ติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม